ก็สวัสดีคนดูคนติดตาม วันนี้ผมก็จะมา reaction ของแก๊ง KS นะ เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลย ก็ 34PP คนแต่งนะ คนนี้ก็เดือดอยู่แล้วนะ ว่าจะเป็นยังไง Let's go พวกกูเคียวสวย เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นะ เดี๋ยวคนว่าอีกว่าทำไมเสียงเพลงไม่ดังล่ะครับพี่ A R R KS motherfucker เป็นไงล่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ทุกคนที่อยู่ในนี้แน่นอนต้องสู้และกัดฟัน เพื่อจะพาเคียวสวยเป็น top พวกกูก็พร้อมจะผลักดัน พวกกูไม่เก่งหรอกสัตว์แต่มึงก้าวเข้ามาก็เหมือนแดนประหารไอ้พวกที่ชอบตอแหลระวังเดี๋ยวแผลมึงไม่สมานมีแต่ส้นตีนให้กินมึงลองมาชิมมันอาจจะหวานกูเริ่มต้นกันที่บางนาแต่ปัจจุบันมาอยู่สยามเคียวสวยนั้นยิ่งใหญ่เพราะมีหัวหน้าชื่อพาโบ
เสียงโคตรดีว่ะแต่ละคำโคตรเฟี้ยวเลย
นี่แหละคือยุคใหม่ให้บอสพวกกูออกมาโชว์สภาพไม่ก้าวหน้าและบาร์นี้กูจะเล่าว่าไอ้คนไหนที่ห้าวมากระวังโดนจับยัดคาลงพวกกูติดตลกและชอบหามุกใช้ระวังเดี๋ยวมึงจะฮุกซ้ายแกงกูพร้อมจบกับทุกไซส์ปากมึงที่พามจะโดนกูทุบไหมไอ้พวกที่ลอกทำได้แค่ลุกไล่แน่นอนพวกกูมีของที่ซุกไว้เคียวสวยไม่ได้วินทุกครั้งแต่ถ้ามีสงครามกูสู้กับทุกไฟต้นด้วย
หัวหน้าบาเบอร์ คนนี้ก็รับแต่ง เพลง GTA นะประมาณ
K ลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียมสวนมีแต่เหล็กมาซัดกูไม่ได้ฟาดมันด้วยหมอนฟันมึงก็สวยดีให้แกงกูตีเดี๋ยวช่วยถอนเคียวสวยจะกลายเป็น
3,000 4,000 นี่แหละ ผมเห็นในเขาลงใน TikTok นะ
top พวกกู come from จาก KS เคียวสวยไม่ปลอดภัยอย่าคิดจะหาที่ play safe เคียวสวยกำเนิดจากดินวันนี้ของจริงกลายเป็นเพชรเคเคเทายินดีต้อนรับถ้ามึงอยากจะซัดกับ KS ที่สู้เหลืองนำทมินไอสัตว์ส่องสว่างแผ่รัศมี พวกกูคือราชาหลายคนยังเรียกว่าราชสีห์มากันเป็นแก๊งอยู่รวมเป็นกลุ่มแม่งโคตรเพลินตาแค่เห็นเคียวสวยเดินมาพวกมึงก็พร้อมทำท่าจะหนีแหละ
ไอ้เหี้ยเสียงมันโคตรมีพลังเลยว่ะ แบบ แรปทุกดอกทุกบาร์
อยู่กับเพื่อนกูสนุกเฮฮาพร้อมเสมอถ้าแกเป็นคนมาสู้พวกกูแค่คนธรรมดาแต่จริงขึ้นมาโหมันยมมาทูตพวกนกสองหัวชอบทำเป็นมึนกูจะเล่นพวกมึงในทีเดียวในเมืองรู้ดีเคียวสวยโคตรตึงก็จะสึกทะลึ่งมาปีนเกลียวไม่รู้จักกันก็หุบปากอย่าอวดฉลาดหรือว่ามาสอนกระสุนพวกกูมาเสริมขอร้องอย่าเหลิงกูมากับของพอได้เห็นฝีมือพวกกูมึงเริ่มจะเหวอทำท่าจะหลอนพวกกูจะไม่ทำใครก่อนแต่ถ้ามึงเสนอเดี๋ยวกูสนองเองเฮาไม่เข้าท่าเดี๋ยวเบ้าหน้าจะถูกถีบสงครามมีแต่เลือดสาดแต่ก็รับไม่ได้คนเช็คเลทเคียวสวยเดินลงสนามก็เหมือนกับเทพมาจูติสกับพวกมึงกูจะเล่นให้ตายแต่พวกกูก็พร้อมจะ
เน้น energy
respect motherfucker คือต้นด้วย K ลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียมสวน
โคตรเดือดอ่ะ
มีแต่เหล็กมาซัดกูไม่ได้ฟาดมันด้วยหมอนฟันมึงก็สวยดีให้แกงกูตีเดี๋ยวช่วยถอนเคียวสวยจะกลายเป็น
motherfucker นี่เอาเรื่องเป็นคำ
top พวกกู come from จาก KS เคียวสวยไม่ปลอดภัยอย่าคิดจะหาที่ play safe เคียวสวยกำเนิดจากดินวันนี้ของจริงกลายเป็นเพชรเคเคเทายินดีต้อนรับถ้ามึงอยากจะซัดกับ KS จะสูตรดำหรือสูตรแดงกูจับมันแทงโยนลงกระทะ ยังจะถามอีกไอสัตว์ว่าใครคือคนชนะอำนาจพวกกูกว้างขวาง อย่าให้ต้องโชว์ระยะ สิ่งที่กูต้องการจะบอกไอ้พวกกระจอกสยโยนาระพวกมึงแม่งทำตัวยังไงถึงชอบไปโดนคนอื่นด่า ไม่ชอบก็พูดต่อหน้ากูรู้ในใจมึงอึดอัดถ้าเกิดพูดถึงเรื่องซิ่งแน่นอนว่าแม่งเป็นสองรองใครจะแข่งกี่ครั้งกูก็คว้าชัยเรื่องรถพวกกูที่หนึ่งว่ะกูแซงแม่งทุกทางโค้งไม่อยากจะโม้เดี๋ยวโชว์เองแก๊งไหนที่คิดจะล้มพวกกูขอบอกเลยว่า
แบบเสื้อแบบสูทเหมือนคล้ายๆแบบสูทนินจาแบบลายคล้ายๆแบบ ลายนินจานารูโตะอ่ะ
no way เริ่มสร้างกันมาจากศูนย์ก่อนที่จะสูงก็ no name จนคุกอดีตผู้ก่อตั้งคนนี้แม่งโคตรจะโลเพชื่อพวกกูมีอยู่ทุกทิศไม่ว่าจะ East หรือ West Side เคียวสวยก็เปรียบเหมือนเหยี่ยวไอสัตว์ที่เก็บซ่อนกรงเล็บไว้มันเริ่มจากการออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมตอนนี้มันคงจะถึงเวลาสิ่งที่สร้างมาเริ่มออกผลแล้วไอ้สัตว์คือต้องด้วย
เล็บ แรปโคตรยาวเลย
K ลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงานนี้ได้เละกูเตรียมสวน มีแต่เหล็กมาซัดกูไม่ได้ฟาดมันด้วยหมอนฟันมึงก็สวยดีให้แกงกูตีเดี๋ยวช่วยถอนเคียวสวยจะกลายเป็นท็อปพวกกู come from จาก KS เคียวสวยไม่ปลอดภัยอย่าคิดจะหาที่ play safe เคียวสวยกำเนิดจากดินวันนี้ของจริงกลายเป็นเพชรเคเคเทายินดีต้อนรับถ้ามึงอยากจะซัดกับ
เนี่ยเอาวะ
KS
เชด อะไรวะ
คือต้นด้วย K ลงท้ายด้วย S กูเคียวสวยเชิญมึงเข้ามาเช็คงาน
อ๋อ เย็ดโคตรจบสักยิงจบ ตุ้มโคตรชิวเลย ไอ้เหี้ย34 PP โคตรเดือดอะแรปคนเดียวอะอันนี้ X คืออะไรวะอ่านไม่ออกอะ ไฟอะไรเหี้ยอ่านไม่ออกอะ พวกกูเคียวสวย ก็เหมือนแบบพวกกูเท่พวกกูเฟี้ยวเหมือนราชสีห์อะเสื้อสูทสีเหลืองอะ คนนี้ก็รับแต่งประมาณ 3,000 4,000 มั้งผมเห็นลง TikTok นะ เห็นไหมนี่แหละคนที่แบบรับแต่ง skill โหดเน้นคุณภาพเกินร้อยเสียง energy แบบโคตรเดือดอะแบบเหมือนเขา มีกำลังเหมือนเขาแบบไม่หายใจ ยากนะกว่าจะแรปไอ้แบบหมดปอดแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบแรปรัวๆยาวๆไปอะ ถ้าบางคนแบบฝึกแรปก็แบบ แรปช่วงนึงแล้วก็หยุดแล้วก็อัดอีกช่วงนึงแบบหยุดอัดหยุดอัดแบบประมาณนี้แต่ถ้าคนนี้ก็ผมก็รู้สึกประสบการณ์ดูเขาวิดีโออัดก็แบบเขาอาจจะแบบไหลยาวไปแบบตึ๊ดๆๆไปแล้วก็แบบ อัดยาวๆปุ๊บแล้วก็ค่อยแบบ วักแบบช่วงแต่ละยาวช่วงแต่ละยาวไปแต่ถ้าแบบ เดี๋ยวที่อัดเดี๋ยวมันก็ไม่เสร็จนะแต่คนนี้ก็สุดยอดนะคนนี้ก็อยู่กับคนดังถึงเขาจะไม่ดังแต่เขาก็ได้ร่วมงานกับคนดังนะคนนี้ก็แรปเฟี้ยว แล้วก็ฟรีสไตล์ในการแรปก็ดีนะผมเห็นในเขาแข่ง รวมๆทีนี้ก็ดีนะเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนี้ พวกกูเคียวสวยของแก๊ง KS นะ KS ตัวย่อราชสีห์หรือเปล่าผมได้ยินที่เขาพูดในเพลงนะพวกกูคือราชสีห์อ่ะพวกกูเคียวสวยก็คือเหมือนราชสีห์อ่ะราชสีห์อ่ะประมาณนี้แหละ ไม่ต้องอย่างมากมายนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามผมนะ กดไปให้ถึง 10,000 subscriber นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้เงินสักบาทนะ กว่าจะเก็บดอลลาร์สกุลก็เดี๋ยว 5.55 ลดลงมาเรื่อยเหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 ไม่รู้เป็นอะไรนะ เพราะว่าไม่ลงคลิปมันการสร้างรายได้มันไม่ได้ง่ายนะทุกคนนะ กว่าจะได้แต่ละบาท ก็วันนั้นแหละ วันไหนที่ได้เงินจาก YouTube ก้อนแรกก็เดี๋ยวเขาจะมาบอกทุกคนเองใน reaction นะ แต่ทีนี้เราก็ทำฟรีๆไปก็อย่างน้อยเราก็มีผู้ติดตามอยู่กำลังใจอยู่เบื้องหลังให้เรานะ คอยดันเข้าไป แล้วก็คนดูหรือว่าถึงคนผู้ติดตามถึงจะ 2,000 แต่คนดูก็หลักร้อย บางคลิปก็พัน มันแล้วแต่คลิปคุณภาพแต่ละคลิปนะ แต่ละเพลงแบบแต่ละเพลงมันดี แต่ละเพลงมันไม่ดี คลิปไหนดีก็คนละพันวิวพันวิวพันวิววิว คลิปไหนไม่ดีก็ 200 300 400 500 ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.
Morning sun, searching for a longer day.